เพื่อนๆดูสิคะ พอเข้าสวนมาเจอเจ้าสิ่งนี้อยู่บนแปลงผัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีกำจัดและไล่หอยทากกันแบบ ง่ายๆค่ะ โดยสูตรของยายแมวเองนะคะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองซื้อหาเลยค่ะ เพื่อนๆตามกันไปดูเลยค่ะ โดยวัสดุของยายแมวที่จะใช้ มีแค่2อย่างนะคะ คือเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่ ตำแบบหยาบๆ หรือว่าเพื่อนๆใช้ใส่ถุงแล้วบีบๆหยาบๆก็ได้นะคะ ขยำไม่ต้องป่นมากค่ะ แล้วก็จะมีขี้เถ้า ส่วนเปลือกไข่นี่นะคะ จะช่วยกำจัดโดยวิธีไหนก็คือ เวลาที่หอยทากเขาโดนหรือเขาเดินเหยียบไปบนเปลือกไข่ เปลือกไข่ก็จะไปบาดในลำตัวของเขา เขาก็จะเกิดอาการเจ็บและเป็นบาดแผลค่ะ และสามารถตายไปในที่สุดนะคะ ส่วน ขี้เถ้าก็จะมีสารกรดหรือบางอย่างที่สามารถทำลายทำให้เขาปวดแสบปวดร้อนได้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะใช้2สิ่งนี้ยังไงในการกำจัดหอยทากกันนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะยายแมวเข้าสวนมาตกใจเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ พอเข้าสวนมาเจอเจ้าสิ่งนี้อยู่บนแปลงผักหรือว่าผักกำลังเพิ่งจะงอกดูสิคะ หอยทากเขามักจะมากินต้นอ่อนของพืชที่เราเพาะ เพื่อนๆดูสิคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ กินกันเพลินเลยค่ะ ปกติไม่เคยเห็นเขามาเลยนะคะ เขาคงได้กลิ่นว่ามีต้นพืชอ่อนๆ ต้นกล้าอ่อนๆกำลังขึ้น ยายแมวก็กำจัดไว้บ้าง ก็เลยเอาวิธีที่แบบง่ายๆนี้มาบอกเพื่อนๆ เรามาดูกันเลยค่ะ ค่ะ กับเปลือกไข่นี้นะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะเอาเปลือกไข่ โรยไปที่ตามโคน ต้นกล้าของที่เรากำลังขึ้นนะคะ หรือโรยไปตามที่พื้นที่มีหอยทากอยู่ค่ะ เลย โรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ พอเวลาหอยทากเขาเดินเขาเจอเปลือกไข่เขาก็จะถูกเปลือกไข่บาดค่ะ แล้วเขาก็จะเจ็บในที่สุดและตายไปในที่สุดนะคะ ส่วนขี้เถ้านี้นะคะ ขี้เถ้าเราก็เหมือนกันค่ะ เราก็โรยไปให้ทั่วเลยนะคะเพื่อนๆ โรยไปที่แปลงผักของเรากันแมลงอื่นไล่ศัตรูพืชได้ด้วยนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ หดไปแล้วค่ะ หอยทากหดไปแล้วค่ะ กลัวค่ะ กลัวเจ็บค่ะ โรยไปให้ทั่วๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปการไล่และกำจัดหอยทากนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์และนำไปทำตามในครัวเรือนหรือบ้านเรือนของเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ